ผมจะพาท่านผู้ชมไปย้อนเหตุการณ์ nine one one ท่านผู้ชมนะวันที่ 11 กันยายน แต่ไม่ใช่วันนี้นะ ย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับ ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะอายุประมาณสัก 20 25 นะครับยังพอรู้เรื่อง แต่น้องๆ หนูๆ เนี่ยตอนนั้นอาจจะอายุประมาณสัก 5 ขวบ 3 ขวบ 10 ขวบ อาจจะยังไม่รู้เรื่องนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น เหตุการณ์ nine one one เนี่ยท่านผู้ชมเช้าตรู่ของวันที่ 11 กันยายนเนี่ยนะครับเมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะประชาชนชาวอเมริกันเนี่ยก็ออกไปทำงานตามปกตินะครับช่วงเวลาสัก8โมง46 นาทีเนี่ยเกิดการจี้เครื่องบินท่านผู้ชม สายการบินอเมริกันแอร์ไลน์ท่านผู้ชมเที่ยวบินที่ 11 นะฮะพุ่งชนอาคาร North Tower ของตึก World Trade Center นะฮะต่อมาเนี่ยลำที่ 2ท่านผู้ชม สายการบิน United Airlines นะฮะพุ่งชนอาคาร North Tower นะก็คือฝั่งเหนือฝั่งใต้ของตึก World Trade Center นะท่านผู้ชมนะครับต่อมาเนี่ยถัดออกมาสักประมาณ 34 นาทีลำที่ 3ท่านผู้ชมอเมริกันแอร์ไลน์เหมือนกันนะครับเที่ยวบินที่ 77 พุ่งชนอาคารเพนทากอนนะครับเป็นอาคารกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาท่านผู้ชมนะฮะลำที่ 4 ยังไม่จบนะสายการบิน United Airlines เที่ยวบินที่ 93 เป้าหมายเนี่ยจะไปพุ่งชนที่ White House นะฮะคืออาคารทำเนียบรัฐสภาของอเมริกาเนี่ยท่านผู้ชมแต่ผิดเป้านะพุ่งตกกลางทุ่งนาไปซะก่อนนะฮะทำให้เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตประมาณสัก 2,996 คน และก็นำมาซึ่งเหตุการณ์ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยตามล่าตัวของอุสมาบินลาเดน เนื่องจากว่าเป็นผู้นำของกลุ่มอัลกออิดะเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมนะที่เป็นหัวโจกเลยเนี่ยในการปฏิบัติการก่อการร้ายครั้งนี้ อเมริกาเนี่ยยกทัพไปอัฟกานิสถานเพื่อไปตามหาอุสมาบินลาเดนแต่ใช้เวลาถึง 10 ปีท่านผู้ชมนะฮะวันที่ 1 พฤษภาคม 2554 นำโดยบารักโอบามากดปุ่มสตาร์ทเริ่มปฏิบัติการเด็ดหัวอุสมาบินลาเดนท่านผู้ชม นำโดยหน่วยรบพิเศษ SEAL Team 6 นะท่านผู้ชมนะจำนวน 25 คน ขึ้นแบล็คฮอคไปจากอัฟกานิสถานไปปากีสถานไปเมืองอับบอตทาบัดนะฮะเพื่อไปปลิดชีพอุสมาบินลาเดนนะฮะสุดท้ายนะท่านผู้ชมใช้เวลาปฏิบัติการประมาณสัก 40 นาทีนะฮะในการเด็ดหัวอุสมาบินลาเดนเป็นที่ยืนยันเรียบร้อยว่าเสียชีวิตนะครับก็จบเรื่องราวเรื่องนี้ไป ก็เป็นเรื่องที่สะเทือนใจของใครหลาย ๆ คนนะฮะผมอยู่ตอนนั้นผมยังตกใจเลยนะผู้ชมนะอายุประมาณสัก 18-19 ก็เป็นการสูญเสียสำหรับชีวิตที่บริสุทธิ์คนไม่รู้เรื่องไม่รู้อิโนอิเน่ก็ต้องไปสูญเสียชีวิตกับเหตุการณ์อย่างนี้ท่านผู้ชมนะฮะก็ขอให้เหตุการณ์อย่างนี้มันเป็นเหตุการณ์สุดท้ายแล้วกัน อย่ามีการก่อการร้ายอีกเลยในโลกใบนี้นะฮะเพราะทุกชีวิตล้วนบริสุทธิ์นะฮะขอบคุณครับ